คุณพ่อของผู้ตายครับโพสต์ข้อความอะไรถึงลูกสาวนะครับความหวังความฝันไหนหนูบอกหมดหน้าหนาวนี้หนูจะไปเที่ยวเหนือกับพ่อกับน้องๆไงเหมือนตกเหวใจหายทำอะไรไม่ถูกรักและคิดถึงมากอีกข้อความครับคุณพ่อบอกว่าเหมือนหัวใจสลายฟ้าให้น้องพินอยู่กับพ่อแค่นี้หรือ
อืม
ลูกไปเป็นนางฟ้านะลูกหนูงดงามด้วยหัวใจพ่อเสมอแม้ไม่ได้เอ่ยคำลารักนิรันดร์หัวใจพ่อทีมข่าวของเรานะครับได้มีโอกาสโทรศัพท์ไปพูดคุยกับคุณพ่อนะครับคุณพ่อบอกว่าลูกมาเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพพ่อเนี่ยรับราชการครูอยู่ที่101ไม่นานมานี้เพิ่งจะไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะด้วยกันแล้วก็วางแผนกันดิบดีนะครับว่าเดี๋ยวหน้าหนาวปีนี้จะขึ้นเหนือไปเที่ยวแต่ว่าลูกมาด่วนจากไปเสียก่อนลูกเนี่ยไม่เคยมาปรึกษาไม่เคยมาเล่าเกี่ยวกับปัญหาชีวิตให้ฟังคุณพ่อบอกเลยนะครับว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของตัวเองนะครับทำไมคนที่ก่อเหตุถึงได้ใจร้ายถึงได้ทำกับลูกสาวขนาดนี้ทำเหมือนกับลูกพ่อไม่ใช่คนแล้วก็อยากจะให้บทลงโทษสำหรับคนที่ก่อเหตุสูงที่สุดก็คือประหารชีวิตให้สมกับที่ฆ่าลูกสาวอยากให้กฎหมายจัดการแบบเด็ดขาดหากติดคุกแล้วออกมาก็เกรงว่าจะไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกครับ
ครับ